สวัสดีค่ะ พบกับช่องดาราก็ซีบเสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนเคยเป็นประเด็นข่าวดังสะเทือนวงการเลยทีเดียวสำหรับปมดราม่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเชนณัฐวัฒน์ที่ออกมาให้สัมภาษณ์ประกาศตัดขาดความเป็นเพื่อนกันกับหนุ่มณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา เพราะเรื่องผู้หญิงซึ่งก็คือนาน่าภรรยาสาวคนสวยของหนุ่มณัฏฐ์นั่นเองล่าสุดกลายเป็นภาพที่หลายคนไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นอีกครั้ง เมื่อเพื่อนซี้ที่ตัดขาดกันไปวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้ง โดยหนุ่มเชนได้เผยภาพร่วมเฟรมกับครอบครัวของหนุ่มณัฏฐ์พร้อมระบุข้อความว่าน่ารักน่าชังมากลูก ว่าแต่เขาให้มองกล้องนะลูกไม่ใช่มองพี่เชน และงานนี้หนุ่มณัฏฐ์ยังเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าพี่เลยเหรอ ซึ่งหนุ่มเชนก็ตอบกลับไปคำๆว่าพี่นี่แหละนับว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เพื่อนตัดกันไม่ขาดได้เวียนกลับมาเจอกันอีกครั้ง ขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจาก เอนเตอร์เทนที่นี่ ดอท คอม และขอบคุณสำหรับการรับชมช่องดาราก็สิบนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ